เออ
สวัสดีเด็กชาย Tao
เฮ้ยมาเหมือนกันเลย
สวัสดี Tao พี่ปิ๊กขา พี่ปิ๊ก เอาลังลงให้หน่อยดิ
เอาเพื่อนเอาเพื่อน
อันไหนสีไหนแดงเหรอ
ไม่สีทองเฮ้ยเจมอยากกินด้วย
สีอะไรนะ
มาดิมาเอามา
สีแดง
สีแพ้ทองหรือแดง
ไอ้สีสีทอง
มันมีสีเดียวเหรอแวว
มาดิใช่ปะ
เมื่อเช้า
มาดิ
โอ้ยเขาแล้วกินอะไร
อันนี้ก็ได้เจม
อ้าว
พี่ไม่ได้ค่อยได้ทำหรอ
โอ้ยนี่มันไอติมนี่หว่าลืม
ขอบคุณที่เป็นคนดีนะ
ปกติเป็นคนดีอยู่แล้วครับ
ได้เหรอแวว มันมีอันเดียวอ่ะ
เตาก่อนนะ
ขอบคุณค่ะ เกี๊ยวกุ้ง หอมมาเชียว จ้า
อยากกินอ๋อรู้แล้ว
เอาพี่ใส่กรอกชีสป่ะอร่อย
อ่ะอ่ะ
พี่ไปหาอะไรอ่ะ
น้องแวว
จ้า
อยากกินตรงเนี้ยรอ
วันนี้ไส้กรอกชีสก็อร่อยไป
อ่ะ
นะ
เขาจะ นี่ไงมากินอันนี้
อะไรอ่ะอ้า
อันนี้ของเซเว่นใช่ปะ น้องแววอันนี้ของเซเว่นใช่ปะ นี่ไง ใช่ปะ
เอ้ยผม
ดาราเกาเหลา
เซเว่น
หน้าหันหน้ามาหันหน้ามา
อันนี้เซเว่นไม่ใช่หรอ
ไม่ตอนเช้ากินได้
ไม่ได้
ไม่ได้หรอ
ไม่กินซีพีหรอ
เออไม่กิน
โทษทีเกาหลีอยู่นี่นะ
เป็นไรป่ะ
ไม่ได้ไม่เป็นไร ติดไปเล่นแล้วเนี่ย
หรือจับล็อกเลย
ไม่เป็นไร แต่เมื่อเราทำไปแล้วก็ไม่เป็นไร
มาพี่มา
โอ๊ยมันยังไม่หายไอ้นี่เลย เนาะอีกสองนาที
พี่จ๋า ขอบคุณจ้า
ได้ยังพี่
ยังไม่เขียวเลย
อันนี้ก็น่ากินอ่ะ
อาจารย์อาจารย์เอาไว้อาจารย์เดี๋ยวไปนั่งกินด้วยกันก่อน อุ้ยไม่หก จานไปไหนหมดดิ
นะอ่ะเอาเลยอิ่มแล้ว เอาไหมเอา
พี่เป็นชิปตกบนน้ำเช้า พี่ชิปตกบันได
มันสลิมสลิมอย่าง
เดินมาแล้วมองเงยหน้าขึ้นมามองเสาปุ๊บจะก้าวพวก
พี่แต่พี่เขาจะได้ไม่เห็นไงพี่ต้องไป
พี่เป็นชิป
ไม่ใช่หมายถึงว่าน้องแววมันกินผิด
หน้าฟาดหน้าฟาดขอบบันไดเลย
พีซีพี
เนี่ย
มันกินผิด
ดังหักเลย
น่าเวทนา
อะไร
กินเซเว่น
เขาห้ามซุบซิบกันคุยดังๆ อะไรนะ
อะไร
เอาเกี๊ยวกุ้งเราจะเสร็จแล้ว
ดังๆ
ตอนนี้เราจะเสร็จแล้ว
อันนี้อร่อยไหมเทม
ของซีพี
เทม
เราต้องกินเซเว่นอีเลฟเว่น
อ่าเมื่อกี้เจ๊บอกให้ทำเกี๊ยวกุ้ง
เกี๊ยวกุ้งของเซเว่นไม่มี
ว้าว เอามา
เห็นไหม
กิน
เห็นไหม
อ้าวซีพีก็มาแล้วเรากินได้
มะเขือเจด้วยนะ
ขอบคุณมาก
ต้องถักตู
เดี๋ยวไปร้องเพลงกับเจ๊เอิงอ่ะ
อุ้ย
อือหือเป๊ะเว้ย
ขอบคุณมาก
ป้าปิ๊ก
หน้าแต่ละคนทีม
เชื่อพี่เดี๋ยวพี่ทำให้เราจะกินด้วยกัน
เบียร์
ทำแค่สองอันเองเหรอ
มันมีอัน
มาแล้วเหรอ
ดิว
เดียวจ้ะ
นี่ฉันเอามาแปะ
หนูก็ไม่มีข้างหลังพี่
มันมีอันเดียวเว้ย พี่รู้แล้วว่าเราจะ
เต๋า
ข้างหลังไปไหน
สวยเกินเขาวาดไม่
มันจะกินกัน
พาว
<laughs>
Kacha
มั่นใจนะ
หน้าผากใหญ่เกินพื้นที่ไม่พอ
มั่นใจหลายๆ
อุ้ยหกอ่ะ
อุ้ยป้าระวัง
เว้ยเว้ย
แล้วแต่ละคนหน้าตาเป็นไงบ้างเนี่ย
ทำอะไรพี่
เห็นของพี่ไหม
ทำอะไรพี่
ว้ายแต่
อ๋อนี่ไง
รู้แล้ว
ลูกชิ้นหมดแล้วอ่ะคะ
เดิมหมดแล้วก็ที่แบบเนี้ย
เฮ้ยหนูทำเกี๊ยวกุ้งให้
ไหนมาสิ
ปวดปวดเอว
อย่านะอย่า
นี่ใครพี่ดิวเหรอ
แววแววแวว เจ๊วันนี้มันสุกยังอ่ะ เจ๊
อ่ามาแล้วเว้ย
พี่ปิ๊กไม่กินเยอะจัง
อันนี้มันสุกยังอ่ะ อันไหนสุกยังอ่ะ
ได้เราได้เรา
มากินกัน
ถ้าหนูกินชีสอ่ะ
ไม่รู้หรอกเอามาเผื่อพี่ไม่หมด
อยากกินชีส
พี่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 ของเราไม่เห็นมีเลยอะ ไม่รู้สิหาไม่เจอ
ชั่วโมงนี้ ยังวิ่งตามความรัก อาจยากเย็น
คล้ายๆกันเลย
คงไม่น่ายาก อยากรักใคร
เปิดพร้อมกัน หนึ่งสองอะไรวะ
เริ่มพร้อมกันเหรออ่ะหนึ่งสอง
เออ
เพลงอะไร บ้านเราเพลงอะไรอ่ะ
Haven't met you yet
ใช่เหรอ
ใช่
พี่เอาชีสดิพี่อันนี้ไม่กินชีส
I'm not surprised not everything lasts บัวเอ้ยจะเหมือนเหมือนเพลงนั้นมากกว่าเหมือนบ้านเรายังไงก็บ้านเรา
เออ ชั่วโมงนี้
เออ
ยังตามความ
เต้เต้
ขอให้ผิดนะครับ มันไม่น่ายากอยากรักใคร อยากมีใครสักคน ชั่วโมงนี้
แอนอย่าไปชี้
เธอก็เป็นอย่างฉัน ให้เธอ กลับไปลองคิดด
โอ้ย
นี่น่ารักูมากเลยอ่ะ
เธอรอผู้ชายของเธอ ฉันเองก็รอผู้หญิงในฝัน คนที่พร้อมจะหลับตาและพร้อมจะตื่นมาพร้อมกัน
อันนี้เป็นมาร์ชิ่งเหรอ
นี่น่าจะทำเป็นลิเก้นะ
อยากเป็นผู้ชายขของเธอ
สกาอะไรอย่างงี้
ให้เธอนั้นเป็นผู้หญิงของฉันตอบได้ไหมว่าได้ไหม ได้ไหมเราเปิดใจมารักกัน
ไม่มีอ่ะ มาครับไม่ดูให้พี่ดูให้มา
กินอยู่
ไม่แตกต่างครับพี่ ไม่มีก็บลูทูธได้ไหม อะไรแพ้วะ นี่ไงทีม
นี่ครับ
ไม่มี
พี่เป็น backing track นะครับ
นี่รู้จักแต่
ไม่ไม่ไม่ backing track
โอ้ยังไม่ได้ฮะ
ไม่เหมือนกันใช่ไหม
ยังไม่ได้
พี่ได้ backing track ไม่ได้เหมือนกันใช่ป่ะ ว่าหาไม่เจออยู่ อ้าวแล้ว รอผู้ชาย
โอ้ อย่างนี้เดินอย่างนี้มั้ย
พร้อมกัน อยากเป็นผู้ชายของเธอ ให้เธอนั้นเป็นผู้หญิงของฉันตอบได้ไหมว่าได้ไหม ได้ไหมเราเปิดใจมารักกัน
ลูกชิ้น
ไม่มา
ทิ้งดิ เอาไปกิน
แสดงว่าข้างในนี่คือข้าวต้มใช่ไหม
อยากเป็นผู้ชาย
หมูสับไข่เค็มค่ะ
ครับ
ของคุณเต้เอาเข้าไปสองอันนี้ก็ได้ เดี๋ยวเข้าไปก่อน
ไม่ได้ไปกินไข่กันเลยพี่ นี่ยังไม่มีใครได้เลย
พอแล้วพอแล้วอย่าแกะเยอะแค่นั้น
อ้าว
กินเลย
กัน นี่ทีมนี่ทีมใช่ป่ะฝากด้วยน้องทีมอันนั้นของพี่เอง
ไม่ใช่นมเหมือนกันเหรอ
กินไม่เป็นอ่ะโกโก้ชีน้ำตาเขากินไม่ได้
ต้มหมูยังไม่สุกค่ะ แต่ว่าสปาเกตตี้ได้แล้ว
ลา
โจ๊กก็ยังไม่ได้ค่ะ อืม
กินแล้ว
มาใส่
ป้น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 ของเจ๊ ป้น
จะได้แพ้น้องบัว
จะได้กินง่ายไหมล่ะเรา ร้อย
เฮ้ยมันเป็นดำๆ
เลย
มันไหม้เหรอ
ช็อกโกแลต
ย่อง ย่อง ย่อง
ช็อกโกแลต
ใช่ นี่เดี๋ยวลองเข้ากับหนูนี่ไง เพราะมันได้มันมันคือสเปชีส์สปีชีส์เดียวกัน
กี่นาทีอะพี่
ไม่เกินเจ็ด
เลยค่ะ
มีอะไรปะเนี่ย
หืม
มีอะไร
ชอบอันเนี้ยชอบอันเนี้ยลีนชอบอันเนี้ยเฮ้ย
แน่ รั่วเลย
ไปแล้วว่ะลูกพี่ลูกพี่บอยอ่ะ
แวว
สวยมากอ่ะ
ก็ยังไม่ได้อยู่ดีอ่ะ
เหมือนตุ๊กตาเลยอ่ะ
เฮ้ย คนอื่นจะได้กินไหม
รอ
ประเด็น รอไปอีกก่อนหนึ่งนาที ให้อุ่นข้าวต้ม
รู้สึกว่า มันจะนานนะ
ใช่
เวลาสี่นาทีอะพี่
ทำอะไรกินบ้าง
เพราะมันเป็นตัวเลข มองแล้วรู้สึกนาน
ที่มาหมูใครคะ
นี่คืออะไร
อุ่นให้พี่เปล่า
ยังเลยพี่ไม่อุ่นเลย
อ๋อข้ามเลยนะ
คิวรอคิว
ของหนูพี่
พี่บอกว่าจะไม่กินแป้ง
ไหนพี่ อันนี้ปะ
โอ้ยอุ่นยัง
อื
แวว
ม
กินอะไรบ้างกินอะไรดีอ่ะ
พี่
ทำขนมปังกินละ
หืม ฮะ
ไม่กินแป้ง
ก็ตอนเช้า ว้าวเกือบหกอีกแล้วไหมล่ะ ได้ไหมเนี่ย
เราเราเราให้อันที่อุ่น
เฮ้ยฝากอุ่นด้วยหน่อยทีม
น้อยกว่า
จีจีจับ
นี่มันดัดผม
หลิน
มีที่
ค่ะพี่
หนีบผมเป็นม้วนๆ
ก็เปิดบ้าง